สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวชัยภูมิ channel อีกแล้วจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวชัยภูมิ channel แล้ว มาพ้อหยัง มาพ้ออยู่ไสวะติมาพ้ออยู่ป่าพี่น้องโอ้เห็นบ่ล่ะ เมืองเงีย นี่ มาป่าหน่อไม้พี่น้อง มาจ้ะมาหาหน่อไม้นำกันเด้อจ้าพี่น้องมามามา บ่ บ่เว้าหลายเจ็บคอพี่น้องมึง โอ้ยโพดโพดเด้อฝ่าวหักฝ่าวหักเดี๋ยวอีอ้วนมาญาติพี่ นี่จ้าพี่น้องมามา เห็นบ่ล่ะ ฝ่าวหักพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวอ้วนมันมา อ้วนมันมา นี่จ้า อุ๊ย เดี๋ยวหักก่อนนู่นก่อนพี่น้อง มันเห็นบ่ เจ้าแนมเห็นหอยบ่ แป๊บนึงเด้อ หอยยากอ้วนมันมายากเลยค่ะ ข้าวนึงข้าวนึง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า นี่พี่น้อง มาจ้าพี่น้อง เสียงเร้าใจ ว้ายอ้วนมันมาแล้วอ้วนมันมาแล้ว อ้วนมันมาแล้วพี่น้องข่อยต้องฟ้าว อุ๊ย มุดมุด ได้ยินเสียงมันมาป่ะพี่น้องเสียง ขี่รถมาแล้ว อึ๊บ นี่จ้าพี่น้องหน่วยใหญ่ มาจ้าพี่น้องมา อ้วนมันมาแล้วครับอ้วนมันมาแล้ว อ้วน มึงอยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งมาฮะ อุ้ยมึงทำไมทำอย่างนี้ มึงอย่าเฝ้าเขามา หวงเหมือนตัวเนาะ พี่น้องอีอ้วนมันมาแล้วอีอ้วนมันมาแล้วคนญาติมาใหม่ข่อยเนี่ย โอ๊ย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 คอม เบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวก่อนข่อยเงียบหาก่อนมันสิมาแล้ว อ้วนอย่าเฝ้ามา มันมาแล้วพี่น้องอีตัวญาติหน่อไม้ เอาลืม หวงกันตัวเนาะ หวงหวง อย่าเฝ้ามา ใคร เด้อพี่น้องอีอ้วนมาแล้วอีอ้วนมาแล้ว โอ้ยย่านพี่ย่านน้องกูบ่ได้เห็น มึงอย่ามาญาติกูเนี่ย เจอพี่น้อง โอ้โห ไม่ไหวตอนไหนล่ะ โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ชู ชู
เอาน้ำกินไหม ได้เห็ดปวกดอกนึง
ดอกใหญ่ไหม
ดอกกลาง
อ่ะมึงคือฮักแลดูฮักโบบะโบบะ พี่น้องมันสิมาหยาดน้องใหม่ข่อยแล้ว
เอานี่นะ ก็ขอบก็ได้
เนี่ยพี่น้องเนี่ย โอ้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 ยุงกัดหน้า มาจ้ะพี่น้อง อุ้ยนั่น โอ้ยหน่อไม้กอนี่แหม่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยว ค่อยให้หมูเจ้าเบิ่งหน่อย ขณะนี้ เราอยู่ในอาณาเขตของอ้วน <laughs> ปาด เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เวียนหัวแน่อย่าติอย่าติ่งข่อยเด้อ ข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งอีหยัง ใจเย็นแท้ว่าหาหน่อไม้ไหม เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอีหลอก น่ะ น่ะ มาที่นี่ สิหักหน่อไม้แล้วอีอ้วนมันหักโบเบโบเบโบเบเหรอพี่น้อง แนมหาบ่เห็น ข่อยขั้นเขียว เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวก่อน หน่อไม้หลายหลายเด้อพี่น้องแต่ว่า ข่อยเคียงตาข่อยแนมบ่เห็น อย่าขี้ข้านเถอะปูอะ นี่
ร้านพันหนึ่งก็หมดแหละ
ไปได้มาจากไหน
ก็ไปได้มาก็ไม่ใช่รีบมันก็มันจะไปได้มาจากไหน มึงกันมาตัวกูต้องไป
อุ้ย โอ้ เดี๋ยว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 พี่น้องเบิ่ง หน่อไม้มันจงสิวายแล้วพี่น้อง พี่น้อง เสียงเนาะ เออ ยุงกัด น้องค่อยๆย่าง ค่อยๆย่างเบิ่ง บรรยากาศ ค่อยๆ ข่อยก็ย้านหมู่เจ้ามองบ่เห็นข่อย เห็นบ่ล่ะ อุ๊ย มือถือถ่ายเนาะพี่น้องมือหนึ่ง มือกับ มือหนึ่งถือมือหนึ่งหัก มาทรายแหน่มือเจ้าอย่าว่าข่อยเด้อ ฮะ คักหลายพี่น้อง โอ้ยไง โอ้ย วันนี้ไม่ถือหวยไม่เป็นไรขอให้ได้หน่อไม้จัก100 โลได้ไหม ฮะ ความสามารถพิเศษ ว่าน ว่าน อ้าว หายอ้วนหาย โอ้ยร้อน มาจากพี่น้อง หักเร็วพวกบอกเด้อ บอกเด้อตะโกนบอกเด้อ มึงเจ้าเห็นมาไหมบ่ เด้ อุ้ย เสียงอ้วนมาไกลแล้ว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอเคจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวชัยภูมิต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฟ้าวเอาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอ้วนมันมา เฮาสิบ่ได้หน่อไม้เนาะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวชัยภูมิแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า